ตอนนี้บ่ายสามยี่สิบนะครับ ขึ้นมาบ่ายโมง ใช้เวลาทั้งหมดสองชั่วโมงยี่สิบนาทีนะครับ ตอนนี้ถึงหลังแปแล้ว นี่พี่น้อง ป้ายในตำนานนะครับ สามจุดห้านะครับ สามจุดห้ากิโลไปฟังนี่นะครับ สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องนะครับเช้า YouTube สุขุสุคนนะครับผมแบทบ้านทุ่มพี่น้องเมื่อนี้นะพี่น้อง ผมมาอยู่ที่ ยอดภูกระดึงนะครับอยู่หลังแปะเลยพี่น้องตอนนี้ผมขึ้นมาเบิ้งอ่า ไฟที่มันมันใหม่ป่าสนนะพี่น้องที่ออกข้าวนะครับใหม่แบบไปหลายพันไร่ฮะพี่น้องนี่ผมพาพี่น้องขึ้นมาเบิ้งนะครับมื้อนี้ เบิ้งข้างหลังพี่น้อง ใบยังบ่ป่งครับแต่ว่าเป็นตอดำๆมาพี่น้องบ่ฮู้ว่ามันตายบ่นะครับ นี่แบตขึ้นมาตั้งแต่ บ่ายโมงนะครับมาฮอดสวยแฮงพี่น้องมาฮอดบ่ายโมงนะครับ ขึ้นมาฮอดหลังแปะก็ประมาณบ่ายสามยี่สิบนะครับแล้วก็สิเดินต่อไปอีกสามกิโลนะครับก็สิฮอดหลังแปะพี่น้องเอ้ยเฒ่าเราจะได้บ่ครับ ก็สิฮอดเมื่อยแฮงพี่น้อง แบบย่างแบบบ่เซาเลยนะเพราะผมเซาแล้วผมสิไปบ่ได้เลยพี่น้อง ตอนนี้ก็ เบิ่งพี่น้อง บนยอดภูกระดึงนะครับอันอ้างว้างพี่น้องบ่มีผู้ใดเลยนะครับ มีผมผู้เดียวพี่น้องสุดลูกหูลูกตานะพี่น้องมึงดู ผู้ใดเข้ามารับชมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในเด้อพี่น้องผมสิพาไปเบิ่งอีหยังแหน่มื้ออื่นนะครับตอนนี้ไปฮอดนะครับก็ต้องไปกางเต็นท์เด้อพี่น้องกางเต็นท์แล้วก็ จะอาบน้ำอาบท่านะครับไปกินข้าวกินหยังให้เรียบร้อยแล้วก็สิมาพักผ่อนนะครับเพื่อมื้ออื่นเด้อพี่น้องผมสิพาพี่น้องนะไปเบิ่งพระอาทิตย์ขึ้นนะครับอยู่ผานกแอ่นเด้อพี่น้องเด้อหวังว่าสิเห็นทะเลหมอกงามๆนะครับเดี๋ยวผมสิเก็บภาพบรรยากาศไปพี่น้องเบิ่งเนาะ เดี๋ยวไปเจอกันที่ศูนย์บริการท่องเที่ยวเลยครับผม ถึงแล้วถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวสิเข้าไปติดต่อนะครับติดต่อ หาหมองกลางเต็นท์พี่น้องป้าดเบิ่งเต็นท์เพิ่นทุกคนนะครับเต็มร้านเลยพี่น้อง ตอนนี้ก็เวลา สี่โมงสิบนาทีนะครับ เมื่อคืนนะครับมีข่าวว่าพายุเข้านี่นะครับเห็นว่าเต็นท์ปลิวพี่น้องสิไปกางอยู่ไสดีนะครับมัน นี่ครับ บรรยากาศพี่น้อง หากพี่น้อง หากภูกระดึงนะครับ นี่พี่น้องตอนนี้ห้าโมงแล้วนะครับห้าโมงแลงแล้วนะครับเพิ่งกางเต็นท์แล้วพี่น้อง ตอนนี้เต็นท์เข้าแล้วเลยพี่น้องกางเสร็จแล้วนะครับมันเป็นสิกางว่าเป็นนะพี่น้อง นี่ เดี๋ยววันนี้ก็สิไปอาบน้ำนะครับไปอาบน้ำเราไปกินข้าวแล้วก็มาพักผ่อนพี่น้องเตรียมตื่นได้เช้านะครับมื้ออื่นเดี๋ยวไปอาบน้ำก่อนนะครับผม
หนึ่งพันสิบบาท
โอเคนะครับพี่น้องหลังจากที่เราเบิ่งพระอาทิตย์ขึ้นนะครับอยู่ผานกแอ่นนะครับตื่นตั้งแต่ตีสี่ตีห้าพี่น้องกะว่าสิลุกมาเบิ่งแบบทะเลหมอกงามๆนะครับแต่ก็แอบผิดหวังนิดนึงนะครับเพราะว่าลมมื้อนี้มันลมแรงนะพี่น้องเนาะลมแรงแล้วก็ เป็นมีเมฆฝนนะครับว่าฝนตกแต่เช้าเลยนะครับมื้อนี้ กะบ่เป็นหยังครับผมเดี๋ยวผมสิกลับไปที่พักนะครับเพื่อไปคืนอ่าผ้าห่มคืนหมอนคืนหยังทุกอย่างนะครับแล้วก็จะลงไปเนาะจั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในเด้อพี่น้องปิดคลิปอยู่นี่แหล้วครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับผมสิพาไปใส่นะครับสั่นกระดิ่งไว้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผมบ๊ายบาย